ตอนนี้เราอยู่ที่
เออเขาค้อ
ที่ไหน
ที่ร้อยแปดสิบองศา
ร้อยแปดสิบองศาครับอ่า
Coffee
Coffee ตอนนี้อยู่กับ
ไม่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 พ่วง
กับเด็กน้อยผู้น่ารัก
น้องไอเจ
มันพ่วงวะ
น้องไอเจ อ่าพี่ต้
ก็ลืมถ่ายรูปไป
อะบุมบุมบุย
อมครับผม
เบิ่งก่อน
อ่าเนี่ยครับ อันนี้ก็หนูเจนกับพี่กิลอ อันนี้ส่วนผมเอง โอเอง มุมมองผู้กำกับไง
อืม
อันนี้พี่
อืมพี่ต้อมครับ
ตรามอืม
ดูแบ็คจาก
อ่า ดูมุมมองผู้กำกับ มุมมองผู้กำกับ อันนี้ไอ้กีหลออ่ะน้องโอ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 
อ่า
say hi หน่อย อ่า สวัสดีครับพี่เจ้าของร้านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า portrait อ่า มุมมองอนุเจน อ่านานอ่าไอ้กีฬาอ่า น้องอ้อม เนี่ย อันนี้มุมมองผู้กำกับ มุมมองผู้กำกับ
อ๋อ
จะจะเห็นน้องอ้อมแล้วก็เห็นข้างหลังไปด้วย
มันติด มันติดต้องตีรายเดือนพร้อม
อย่างนี้ไง อันนี้เพื่อนกรุ้งเพื่อนกรุ้งเพื่อนกรุ้งก็มา
รายค่าย
อ่าไอจีไอเลียวไอจีไอจี
อ๋อครับ
ครับผม
น้องฮูกไอจีเอาไปไว้ไหนแล้ว
อ่ะพี่แมว พี่แมว พี่แมวนาเอนาเอ
หมักน้ำเต้านะ
อืม อันนี้น้องเต้า <laughs> อันนี้นะนาเอนาเอ อ่ะอ่าเร็วเร็วเร็วเนี่ย อืม ไม่เล่นเหรอพี่แมวระวังเลยนะครับทางหลังนั่น
จีดูนี่จี
อ่า โอ้บรรยากาศ
เอสยี่สิบสอง
โอเคอยู่ครับ
เออหมื่นสามเก้าร้อยแต่ว่ามันตีรายเดือน
เดินเท่าไหร่
อ่าเดือนเท่าใดเดือนละเจ็ดร้อยกว่าบาท
ถูกนั่นน่ะนะของผมยังขนาดของผมว่าสองหมื่นมาถูกแล้วมันยัง
ถ้าถือ เอสเอสยี่สิบเอ็ดของไงมันเป็นซีเรเนต
อ่ะไม่ใช่
อันนี้ร้าน
เอ้ยเอสยี่สิบสอง
ยี่สิบสองอย่างยี่สิบสอง
ร้านนะครับ ร้าน
ต้า
ถ้าเอาต้าน่ะถูกของผมมัน